เหตุการณ์กบฏหวันหมาดหลี หรือกบฏไทรบุรี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เป็นการกบฏของกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตสุลต่านอาหมัด ทัจจุดินฮาลิมซาห์ แห่งไทรบุรี หรือตวนกูปะแงหรัน เป็นความพยายามในการกอบกู้รัฐไทรบุรีจากการปกครองของสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้นำการกบฏในครั้งนี้ได้แก่ ตนกูมูฮาหมัดซาอัด และตนกูมูฮาหมัดทาอิบ สองพี่น้องผู้เป็นหลานชายของอดีตสุลต่านตวนกูปะแงหรัน ร่วมมือกับหวันมาลี ซึ่งเป็นโจรสลัดในทะเลอันดามันเข้ายึดเมืองไทรบุรีได้ในพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด จากนั้นยึดได้เมืองตรังและเข้ารุกรานเมืองสงขลาและปัตตานี ในเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตนกูมูฮาหมัดซาอัด อาศัยจังหวะซึ่งทัพเรือของอังกฤษที่รักษาเกาะปีนังนั้น ย้ายไปทำการปราบโจรสลัดที่ตรังกานู ยกทัพเรือจากเกาะสุมาตรามายังเซอร์เบอรังเปอไร หรือโปรวินเซลเล่ ซึ่งเป็นเขตแดนของประเทศอังกฤษ สมทบกับกองกำลังโจรสลัดของหวันมาลี ตนกูมูฮาหมัดซาอัด ป่าวประกาศร้องเรียกให้ชาวมลายูผู้สนับสนุนอดีตสุลต่าน ออกมารวบรวมเป็นกองกำลังที่แม่น้ำมุดาและแม่น้ำเมอบก ซึ่งเป็นเขตแดนรอยต่อระหว่างไทรบุรีและโปรวินเวลเล่ในเดือนพฤษภาคม ตนกูมูฮาหมัดทาอิบผู้เป็นน้องชายของตนกูซาอัด นำกองกำลังชาวมลายูตั้งขึ้นที่แม่น้ำเมอบกรวมกับทัพของตนกูซาอัดได้กำลัง หนึ่งพัน คน ตนกูซาอัดยกทัพมลายูเข้าโจมตีป้อมกัวลาเกอดะ หรือป้อมปากน้ำไทรบุรีในเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด โดยที่ฝ่ายสยามไม่ทันตั้งตัวนำไปสู่การรบที่กัวลาเกอดะ ส่วนพระอภัยธิเบศรแสงเจ้าเมืองไทรบุรี ในขณะนั้นรวบรวมกำลังพลจัดตั้งทัพขึ้นประกอบด้วยชาวไทยได้ สองร้อย คน ได้ชาวมลายู แปดร้อยถึงเก้าร้อย คนมาตั้งรับ ในชั้นแรกฝ่ายสยามป้องกันป้อมปากน้ำไทรบุรีไว้ได้ ตนกูซาอัดจึงเข้ายึดป้อมปากน้ำไม่สำเร็จต่อมาในเดือนสิงหาคม ตนกูทาอิบได้นำตัวครอบครัวของทหารชาวมลายู ซึ่งป้องกันป้อมอยู่ฝ่ายสยาม ประกอบด้วยเด็กสตรีและคนชรามาเดินนำหน้าทัพ เมื่อเด็กสตรีและคนชราเหล่านั้นถูกสังหารในที่รบ ทำให้ทหารฝ่ายมลายู ซึ่งอยู่ฝ่ายสยามแปรพักตร์ไปเข้ากับฝ่ายกบฏ ตนกูทาอิบจึงเข้ายึดป้อมปากน้ำไทรบุรีได้ พระยาอภัยธิเบศรและทัพสยามจึงล่าถอยกลับเข้าเมืองอาโลเซอร์ตา ทัพฝ่ายมลายูของตนกูซาอัดและตนกูทาอิบเข้ายึดเมืองอาโลเซอร์ดาได้ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพัน สามร้อยแปดสิบเอ็ด พระยาอภัยธิเบศรแสงรวมทั้งพระยาเสนานุชิตนุชปลัดเมืองไซบุรีผู้เป็นน้องชายและครอบครัวหลบหนีไปยังกูปังบาซูและหลบหนีต่อไปจนถึงเมืองพัทลุงในที่สุดการรบฝั่งอันดามัน เมื่อยึดเมืองอาโลเซอร์ดาไว้ได้แล้วในเดือนกันยายนพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตนกูมาฮามัดซาอัดจึงได้ส่งหวันมาลีหรือเจ๊ะหมัดมาลียกทัพเรือไปยึดเมืองปะลิดยึดเกาะลังกาวีและยกทัพเรือจำนวน เก้าสิบห้า ลำ หนึ่งพัน คนเข้าโจมตีเมืองตรังซึ่งเป็นสถานที่ต่อเรือของเจ้าพระยานครน้อยนำไปสู่การยึดเมืองตรัง พระสงครามวิชิตเจ้าเมืองตรังนำทัพออกสู้รบกับทัพของหวัดมาลีที่ปากน้ำพระม่วงและเขาราชสีห์แต่ชาวมลายูซึ่งอยู่ด้านหลังเขาโจมตีกระหนาบหลังทำให้ทัพของพระสงครามวิชิตแตกพ่ายไป หวันมาลีจึงสามารถเข้ายึดเมืองตรังได้กวาดต้อนผู้คนเมืองตรังไปอยู่ที่เกาะลังกาวี เมื่อเข้ายึดไซบุรีได้แล้วฝ่ายกบฏนำโดยตนกูซาอัดได้เชิญตนกูอับดุลเลาะห์ผู้เป็นบุตรชายคนโตของอดีตสุลต่านตวนกูปะแหงรันมาเข้าร่วมขบวนการในเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด โดยตนกูอับดุลเลาะห์ตั้งอยู่ที่บ้านตะพานช้างหรืออาลูกานูในเดือนธันวาคมพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสอง หวันมาลียกทัพเรือเข้าโจมตีเมืองสตูลปล้นสะดมนำอาหารเสบียงไป ฝ่ายอังกฤษเมื่อทราบว่าผู้สนับสนุนอดีตสุลต่านเข้ายึดเมืองไซบุรีได้สำเร็จนายจอร์จบอร์แนมเจ้าเมืองสิงคโปร์และผู้ปกครองอาณานิคมช่องแคบได้เดินทางมายังเกาะปีนังและส่งเรือรบอังกฤษจำนวนสี่ลำได้แก่เรือไฮยาซินเรืออเมอรานและเรือไดมอนด์นำโดยกัปตันเชอราร์ดออสบอนเข้าปิดกั้นกัวลาเกอดะหรือปากน้ำเมืองไซบุรีในระยะวิถีกระสุนปืนใหญ่ในเดือนธันวาคมพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เพื่อปิดกั้นไม่ให้ฝ่ายกบฏไซบุรียกทัพเรือออกทางทะเลและตัดการติดต่อระหว่างไซบุรีและเกาะปีนังแต่เรือรบอังกฤษไม่ได้โจมตีหรือสู้รบกับฝ่ายมลายูไซบุรีแต่อย่างใดเมื่ออังกฤษเข้ามาปิดปากน้ำตนกูซาอัดจึงมาประจำการที่ป้อมปากน้ำเพื่อคอยระวังท่าทีของอังกฤษ เจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อยเจ้าเมืองตรังกลับมาถึงก็ระดมกำลังทหารตั้งค่ายอยู่ที่ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังในปัจจุบันเพื่อเตรียมยกโอบไปตีหวันหมาดหลี ซึ่งยึดชัยภูมิอยู่ที่ควนธานีโดยส่งกองกำลังลำเลียงไปทางคลองลำเลียงเมื่อหวันหมาดหลีทราบข่าวว่าเจ้าพระยานครน้อยยกทัพมาประกอบกับรับรู้ถึงกิตติศัพท์การออกทัพจับศึกของเจ้าพระยานครน้อยว่าเก่งกาจจึงถอยร่นหนีไป การรบที่สงขลาและปัตตานีในเดือนกันยายนพ.ศ. สองพันสามร้ แปดสิบเอ็ด ตนกูมูฮัมหมัดซาอัดส่งตนกูมูฮัมหมัดทาอิบและตนกูมูฮัมหมัดยิหวานำทัพจำนวน สามพัน คนจากไซบุรีไปทางเหนือเข้ารุกรานเมืองสงขลาฝ่ายเมืองสงขลาพระสุนทรนุรักษ์บุญสังผู้รักษาเมืองสงขลาส่งพระยาชัยยานอกราชการยกทัพจากเมืองสงขลาจำนวนแปดร้อยคนเข้าสู้รบกับทัพของตนกูทาอิบตนกูทาอิบถอยไปอยู่ที่สะเดาในขณะที่พระยาชัยยานอกราชการคอยตั้งรับอยู่ที่บ้านปลิกตนกูทาอิบส่งทัพแยกย้ายกระจายไปตั้งตามที่ต่างๆได้แก่ปังลิมาโปกและปังลิมามระตั้งอยู่ที่บ้านสะเดาจำนวน หนึ่งพัน คนโต๊ะประดังตั้งที่ยางงามสามร้อยคนโต๊ะนุเระอยู่ที่ตะพานสูงสี่ร้อยคนปังลิมาที่สบาเพนสามร้อยคน ตนกูยี่หวาตั้งที่ทุ่งบ้านโพหนึ่งพันคน ข่าวการกบฏของไซบุรีไปถึงกรุงเทพในเดือนกันยายนพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชโองการให้เจ้าพระยานครน้อยและพระยาสงขลาเทียนเส้ง รีบเดินทางลงมาเพื่อป้องกันเมืองของตนรวมทั้งมีพระราชโองการให้เกณฑ์ไพร่พลจากเมืองชุมพรเมืองชัยยาและเมืองปะทิวเพื่อนำไปสู้รบกับฝ่ายกบฏอีกด้วยพระยาสงขลาเทียนเส้งเดินทางถึงเมืองสงขลาในเดือนธันวาคมพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ยกทัพจากเมืองสงขลาประกอบไปด้วยคนไทยและคนจีนออกไปพร้อมกับพระยายะหริ่งพ่ายเจ้าเมืองยะหริ่งและพระยาสาย หรือตวนนิดะเจ้าเมืองสายไปตั้งอยู่ที่หาดใหญ่พระยาสงขลาส่งพระยายะหริ่งพ่ายและพระยาสายดวนนิดะยกทัพสยามเข้าโจมตีทัพของตนกูทาอิบที่สะเดาแตกพ่ายและถอยร่นไปอยู่ที่ทุ่งโพฝั่งไซบุรีพระยายะหริ่งและพระยาสายยกทัพติดตาม ตนกูทาอิบไปที่ทุ่งโพแต่ฝ่ายมลายูวกโจมตีด้านหลังตัดเส้นทางเสบียงพระยายะหริ่งและพระยาสายจึงถอยกลับมาอยู่ที่คลองหินเหล็กไฟ ตนกูทาอิบยกทัพติดตามกลับมาโจมตีทัพของฝ่ายสยามที่คลองหินเหล็กไฟพระยายะหริ่งและพระยาสาย แบ่งทัพกระจายออกไปตั้งรับที่เขาลูกช้างปัจจุบันคือเขารูปช้าง เขาเก้าเส้งและที่คลองสำโรงคุมเชิงกันอยู่ในเดือนธันวาคมพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตนกูทาอิบได้แบ่งทัพสามร้อยคนนำทัพตนกูมูฮัมหมัดยี่หวาไปทางตะวันออกเข้าโจมตีเมืองจะนะในเวลานั้นเจ้าเมืองจะนะคือพระยาจะนะบัวแก้ว ไม่อยู่ในราชการที่สงขลา ปลัดเมืองจะนะเป็นผู้รักษาป้องกันเมืองฝ่ายไซบุรีสามารถเข้ายึดเมืองจะนะได้และเผาทำลายเมืองจากนั้นจึงยกไปตั้งอยู่ที่บ้านนาเกลี้ยกล่อมเมืองเทพาและหนองจิกให้เข้าร่วมการกบฏ เมืองหนองจิกจึงเข้าร่วมกับฝ่ายกบฏ ตนกูยี่หวายกทัพต่อเข้าโจมตีเมืองปัตตานี พระยาระแงะ ตุหวันบอซูและพระพิทักษ์ธานีเมืองสายสามารถป้องกันเมืองปัตตานีไว้ได้ ตนกูยี่หวาถอยร่นออกไปในเดือนมีนาคมพศสองพันส สามร้อยแปดสิบสอง พระยาสงขลาส่งหลวงชัยสุรินทร์ยกทัพห้าร้อยคนไปโจมตีทัพฝ่ายมลายูของตนกุยิหวาที่บ้านนา ตนกุยิหวาเอาชนะหลวงชัยสุรินทร์ได้ หลวงชัยสุรินทร์จึงถอยกลับมาตั้งอยู่ที่ปลักแรดหรือตำบลนาทับอำเภอจะนะ ตนกุยิหวายกทัพติดตามสู้รบที่ปลักแรด พระยาสงขลาให้กำลังเสริมแก่หลวงชัยสุรินทร์ที่ปลักแรดห้าร้อยคน หลวงชัยสุรินทร์จึงต้านทานตนกูยี่หวาได้คุมเชิงกันอยู่อีกเช่นกัน ในเดือนกุมภาพันธ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่าสถานการณ์ทางเมืองสงขลาและปัตตานีไม่สู้ดี จึงมีพระราชโองการให้พระวิชิตณรงค์และพระราชวรินทร์นำทัพเรือจำนวนเจ็ดร้อยคนยกลงไปช่วยเมืองสงขลา พระวิชิตณรงค์โดยสารเรือกำปั่นแก้วกลางสมุทรและพระราชวรินทร์ลงเรือกำปั่นอีกลำหนึ่งยกทัพไปจากกรุงเทพในเดือนกุมภาพันธ์ และในเดือนมีนาคมพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้พระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาหรือทัดบุญนาคและเจ้าพระยายมราชบุญนาคยกทัพเรือออกไปช่วยปราบกบฏทางใต้อีกทัพหนึ่ง เจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อยเดินทางถึงเมืองนครศรีธรรมราชในเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง ประสบกับปัญหาขาดแคลนกำลังพลไพร่พลที่เกณฑ์มาจากชุมพรชัยยาและปะทิวยังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้เวลารวบรวมไพร่พลจากนครศรีธรรมราชและพัทลุงและส่งคนไปซื้อเรือรบจากสิงคโปร์รวมทั้งส่งพระยาวิชิตภักดีเจ้าเมืองชัยยานำทัพไปตั้งที่เมืองพังงา เพื่อคอยสังเกตการทางภูเก็ตจนกระทั่งในเดือนมีนาคม เจ้าพระยานครน้อยซึ่งล้มป่วยมาตั้งแต่กรุงเทพต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่นครศรีธรรมราชไม่สามารถนำทัพเองได้จึงมอบหมายให้บุตรชายทั้งสามคือ พระยาอภัยธิเบศรแสงเจ้าเมืองไซบุรีและพระเสนานุชิตนุชปลัดเมืองไซบุรีและพระวิชิตสรไกลกล่อมนำทัพเรือนครศรีธรรมราชและพัทลุงจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน ยกลงไปทางใต้พบกับทัพของตนกูมูฮัมหมัดซาอัดที่สะเดา ฝ่ายตนกูซาอัดมีกำลังเพียงห้าร้อยคนจึงแตกพ่ายหนีไป โดยที่ตนกูซาอัดเหลือกองกำลังติดตามตัวเพียงห้าสิบคนเท่านั้นและถอยไปตั้งรับที่กูปังบาซูพระอภัยธิเบศรและพระเสนานุชิตและพระวิชิตสรไกร ยกทัพฝ่ายสยามเข้าโจมตีเมืองกูปังบาซูและสามารถเข้ายึดเมืองกูปังบาซูได้สำเร็จฝ่ายตนกูซาอัดเมื่อเสียเมืองกูปังบาซูแล้วจึงถอยไปอยู่ที่ตะพานช้างและมีคำสั่งให้ตนกูมูฮัมหมัดทาอิบและตนกูมูฮัมหมัดยี่หวาถอนกำลังถอยจากสงขลามาช่วยต้านทัพของนครศรีธรรมราชในเดือนมีนาคมพระยาสงขลาให้นำปืนใหญ่จ่านรงค์ขึ้นไว้บนเขาลูกช้างระดมยิงใส่ค่ายทหารต่างๆของตนกูมูฮัมหมัดทาอิบ ถูกหอรบพังทลายลงห้าหอและถูกชาวมลายูเสียชีวิตจำนวนมาก พระยายะหริ่งพ่ายและพระยาสายด่วนนิดะ และหลวงชัยสุรินทร์ยกทัพเข้าโจมตีค่ายต่างๆของฝ่ายไซบุรีจนแตกพ่ายไป เมื่อทัพเรือของพระวิชิตณรงค์และพระราชวรินทร์มาถึงเมืองสงขลาในเดือนมีนาคม พบว่าทางทัพของฝ่ายไซบุรีได้ถอยไปจากสงขลาแล้ว ทัพนครศรีธรรมราชเข้าโจมตีค่ายตะพานช้างทางเหนือของเมืองอาโลเซอร์ตา ตนกูอับดุลเลาะห์และตนกูมูฮัมหมัดทาอิฟไม่สามารถป้องกันค่ายได้แตกพ่ายไป ทัพนครศรีธรรมราชเข้ายึดเมืองฮาโลเซอร์ตาเมืองหลวงของไซบุรีได้ในเดือนมีนาคมนั้น การกบฏจึงสิ้นสุดลง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ